หนดเพื่อจะให้รู้นั่นเห็นนี่จังซี่ก็คือกัน ทุกอย่างขอให้มันเป็นเอง เริ่มต้นแรกคือสติ นึกถึงคำบริกรรม ความรู้สึก ของร่างกายคือลมเข้าออกนี่สองอย่าง เฮ็ดไปเรื่อยๆถ้าเฮาทรงอารมณ์ได้คือว่าวิตกบริกรรมไปเรื่อยวิจารสืบต่อเนื่อง ถ้ามันวิตกวิจารสืบต่อเนื่องแล้ว เอกัคคตาจิตเอกัคคตารมณ์ก็เกิดขึ้นอาการปิติก็เกิดขึ้น เมื่ออาการปิติเกิดขึ้นแล้วรักษาอารมณ์บ่สนใจกับปิติว่ามันคือหยัง หลายๆคนแค่ปิตินี่ก็ข้ามบ่ได้แล้ว บางคนก็มีอาการร่างกายโยกโยกไปโยกมาหน้าหลังซ้ายขวาหมุน เนี่ย ก็บางคนก็เกิดอาการขนลุกขนพองสยองเกล้า หรือว่าเฉพาะขนหัวลุกก็มีเบิดโตก็มี บางคนก็เห็นแสงสว่างจ้าว่าขึ้นในระหว่างกลางหน้าเลยก็มีไกลๆก็มีวับๆแวบๆก็มี สิ่งเหล่านี้เรียกว่า อำนาจของสมาธิที่มันเกิดขึ้นในขณะจิตที่สงบนั่นเอง ก่อนที่ถึงความสงบแท้นั่นน่ะเออว่าท่านได้แท้ท่านใด ตอนที่ถึงถึงขั้นสุดท้ายมันจะเป็นอย่างสี่ หลายบางคนก็เห็นเป็นคือฝ้าพาฝ้าเลือดฟุบพับฟุบพับข้างซ้ายข้างขวาในระหว่างขอบขอบตา ขอบขอบตาเป็นส่วนมากจะเป็นขอบขอบตา บางคนก็คือคล้ายๆกับว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของกายหายไป แขนขาหายไปโตหายไปหน้าหายไป อาการบางคนเกิดอาการคล้ายๆกับหมดหรือให้ไตไปตามหน้าแต่ว่าเป็นมากๆบ่แม่นหมดดำโต เป็นหยุมๆจะสิเว้าเทียบว่าจังได ขอบดังขอบตาขอบหู สิเป็นหยุมๆเข่าเป็น บางคนก็หน้าชาๆชาๆซื่อๆลักษณะนี้ บางนั่นแหละก็แค่ว่าเป็นแค่อาการปิติแค่นั้นเอง สิเว้าบาลีกับพระพุทธกาปิติมั่งพระปรณาปิติมั่งโอปัญจกาปิติมั่งนะ มันเป็นภาษาบาลีซื่อเขาบอกภาษาเฮายังเข้าใจง่าย แค่นั้นถ้าเฮา ผ่านอาการเหล่านั้นไปมีแค่ความรู้สึกตัวว่าเกิดอาการเหล่านั้นเหล่านั้นที่บอกมาเนี่ยคือว่าเหล่านั้นเหล่านั้นของไผของมันบางคนก็เกิดเกิดคนละอย่างกันไม่ได้เกิดพร้อมกันถึงหาอย่างดอก เกิดคนละอย่าง บ่ต้องตื่นบ่ต้องตกใจอิหยัง ให้มันรู้สึกโตซื่อๆอาการทั้งหลายนี่ นี่คืออานุภาพของจิตที่มันสงบแล้วมันสิแผ่ซ่านออกมาทางร่างกายแผ่มาแบบนี้นี่เอง บ่ทันได้แม่นของวิเศษวิโสอย่างภาษาของจังซี่ ขอให้ ทรงอารมณ์ไปเลยคำว่าทรงอารมณ์รักษาความรู้สึกที่มันมีจังซี่ซะก่อนกับคำบริกรรมจะขาด ภาวนาไปภาวนาไปว่าไปคำภาวนาสิขาดเอง บาดนี้สิมีอาการว่าเอ้ากูคือบ่ภาวนากูคือบ่บริกรรมคือตัวว่าเออมันกำลังสิเข้าไปประตูที่สองอ่ะ เข้าไปที่สองแล้ว แต่ว่าด้วยความพะวงของเราถอนออกมาเข้าใจว่ากับความขาดภาวนา ส่วนมากที่บ่ผ่านอย่างนี้ ถอนออกมาสะก่อน เพราะความสงสัย วิธีแก้บ่มีนอกจากว่าทำให้มากทำให้บ่อย เดี๋ยวก็ชินเอง ถ้าชินแล้วสิรู้สึกการแก้ของเจ้าของเอง นอกนั้นมีแต่การแนะกันจังสั้นแหน่จังสี่แหน่ซื่อๆสู่ประสบการณ์ในการปฏิบัติบ่ได้ ทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินเมื่อชินแล้วจะรู้ทางเองจึงบอกว่าทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณ นะญาณรู้นั่นแหละรู้ทางอ๋อแบบนี้แบบนี้ จะรู้ของมันเองปล่อยมันไปโลดมันเป็นยัง ปล่อยมันไปบางคนบัดว่ามาถ้าผ่านอาการปิติเหล่านี้ได้แล้ว นิมิตต่างๆก็สิเกิดขึ้น นิมิตต่างๆสำหรับบางคนเด้บ่ได้ทุกทุกคนดอก นิมิตต่างๆเกิดขึ้นรู้สึกว่านิมิตทั้งกลิ่นก็มีได้กลิ่นหอมมั่งเหม็นมั่งก็แล้วแต่ นิมิตทั้งรูปภาพเสียงจังซี่ก็มีได้ยินแต่เสียงก็มีเสียงคนบอกกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมองหันมองนี่คล้ายๆกับว่าอย่างนี้อันนี้ก็คือกัน ทางคนก็จะมื่นตาเบิ่ง ลักษณะนี้ ฉะนั้นอย่าสนใจอาการภายในภายใน อย่าสนใจมัน ปล่อยไปเลยแค่รู้รู้ว่าได้ยินรู้ว่าเห็นภาพนิมิตอย่างก็แล้วแต่รู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราบ่สนใจมันแต่ว่าเกิดขึ้นมากมาย แต่เรานึกถึงว่าอันนั้นอันนี้หรือว่าเกี่ยวข้องกันอย่างสิ่งสิ่งจะเพิ่งไปนึก แต่ว่ามันอดนึกบ่ได้ จึงบอกว่ายังก็แล้วแต่ ปฏิบัติให้รู้เอาเอง สิมาถามเอาแค่คำตอบว่า สิแก้จังใดสิเฮ็ดแบบใด ไม่ต้องแก้ คือปฏิบัติให้มากทำให้บ่อยทำให้เกิดขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวมันเกิดรู้เขาบ่อยครั้งบ่อยครั้งแล้วก็ชินเองเมื่อชินแล้วจะก็สนใจเองกับอาการต่างๆนานาที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะคอยเข้าไปเองถึงความสงบอันสูงสุดก็คือฌานที่สี่ไปเอง สูงสุดเท่านั้นแหละ ฉะนั้นเมื่อจะออกจากถอยออกมาแล้วจึงค่อยค่อยพิจารณาเรื่องของกาย เดี๋ยวพิจารณาเรื่องกายพิจารณากายว่าเลยพิจารณา จิตคือความคิดอย่างต่างๆในความทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันนั้นคือตอบคำถามที่ถามเข้ามา นั่นคืออีหยัง อันนี้คืออะไรเนี่ย แสงสว่างจ้ามากเลยนั่นนี่ภาษาแสงสัตว์แสงหูดัง แค่นั้นเองอย่าไปสนใจ ให้รู้รู้แค่นั้นแต่ว่าก็เป็นดีอย่างหนึ่งแค่ว่าตอนนั้นเราเป็นผู้อยู่ในฌานเป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน อารมณ์สั้นอันนี้ ถ้ามีความกังวลยังไม่ถึงฌานอันถึงที่สุด เพราะว่าฌาน ทั้งหลายที่เราเข้าใจว่า บ่มีวิตกบ่มีวิจารแล้วแต่ว่าถ้ายังสงสัยยังกังวลอยู่นั่นนะยังไม่ถึงฌานมันแค่กำลังจะหรือเข้าเฉียดเฉยๆ ถึงที่สุดแล้วไม่มีอารมณ์กังวลขุ่นมัวใดๆทั้งสิ้น เมื่อถึงว่าที่สุดของคำว่าฌานเอาซีนี่แหละ ฌานซีนี่แหละ ไม่มีฉันทะ บ่มีความยินดีพอใจในกาม บ่มี ความกังวลใดๆทั้งสิ้น เบารวมเลยว่าไม่มีกังวลใดๆทั้งสิ้นสิไปแยกนั่นแยกนั่นก็แห้งละ แค่ว่าบ่ต้องกังวลอีหยังเลยจักอย่าง มันก็เป็นของมันเองนิ่งอยู่จังซั่น แล้วก็การเข้าลักษณะนี้ถ้ามีเวลาก็ปล่อยเข้าไปเอาเองเมื่อเข้าไปเองถึงที่สุดก็ปล่อยให้ถอนออกเอาเอง ให้ออกเองเองก็ต้องไปกำหนดออกนั่นแหละ ส่วนมากมันว่าแต่เข้าถึงสุดดอกมันตื่นก่อนตื่นแสงสีเสียงต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างกลางทางนั่นเอง ท่านเข้าสุดเห็นแสงสว่างจ้ามากกับเมื่อตาเบิ่งกับเพิ่มนะ ออกซ้ำบาดนี้ก็ติดไว้เลยติดจากเห็นคือเก่าแล้วก็ลำพึงลำพันตั้งอุปทานไว้ เอออยากให้มันเป็นลักษณะนั้น บ่ได้อะไรแบบนั้น วิธีแก้ก็คือ ไม่มีแต่ว่าต้องปฏิบัติทำให้มากทำให้บ่อย ทำให้ชินทำให้เป็นบทญาณเราสิรู้เองดอกวิธีแก้หรือว่าแก้ ส่วนมากพระเจ้ามิตรปล่อยไปปล่อยให้รู้ไปเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แค่เบื้องต้น มันเป็นแค่เบื้องต้นเองในการปฏิบัติทั้งหมดชั้นหนึ่งสองสามสี่เป็นแค่เบื้องต้น ยังอนุบาลอยู่ ทำให้ไปเรื่อยๆก็จะเริ่มโน่นการเริ่มพิจารณาต่างๆของซึ่งจะเริ่มเป็น ปฐม จังว่า ว่าต้องแก้ในอารมณ์ต่างๆอันเหล่านี้บอกแค่ว่าอาการทางกายที่เกิดขึ้นบางคน แม้กระทั่งว่าร่างกายสิลอยขึ้นก็มีแต่ว่าส่วนมากคำถามว่าร่างกายลอยมันก็มีปานใดดอก มันตื่นก่อนเบิด มีแต่ความรู้สึกว่าซื่ออันลอยจริงๆก็มีอยู่แต่ความรู้สึกว่าลอยหรือหายไปมีเยอะแยะ ฉะนั้นบ่ต้องตกใจอาการเหล่านี้เราต้องผ่านเป็นเครื่องผ่าน ของคือของมันมีอยู่แล้ว ฉะนั้นทำให้มากทำให้บ่อยคือการแก้ที่ดีสุดคือการปฏิบัติ ทำให้มากทำให้บ่อยก็ต้องไปแก้โดยการเข้าใจแล้วก็คิดว่าควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้ไม่ต้องแก้ คือทำให้มากแล้วประสบการณ์สอนเองบอกเอง ละปล่อยวางอะไรแต่ของที่รู้เองในตัวเจ้าของเองหรอก แต่ไปเห็นนิมิตมากมายหลายอันหลายอย่างสำหรับผู้ไปติดนิมิตนะแต่นิมิตนั่นนะมันก็บ่ต่างกับฝันหรอก นิมิตต่างๆหลายๆนานานะครับเออจริงหรือว่าจริงก็บ่ต้องไปว่าจริงหรือยัง การเห็นมันเห็นจริงแต่เรื่องราวในสิ่งที่เห็นนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง เออแล้วก็แต่ละมื้อแต่ละมื้อสำหรับผู้เห็นตลอด ก็ว่าเห็นอันเก่าหรอกแน่นิมิตนั้นก็ไม่เที่ยง เป็นอนัตตาคือเก่า ไม่เที่ยงก็เป็นอนัตตาอยู่ร่วมกันนั่นแหละ มันก็เคลื่อนเข้าไปสู่ความเสื่อมไปหายไปคือเก่า แล้วจะถามว่า จริงหรือไม่จริงเนี่ยเห็นจริง แต่เราเห็นภายในภายใน แต่นิมิตนั้นไม่เที่ยงเป็นอนัตตาไม่ควรถือเอา ถ้าผู้ใดหลงนิมิตก็บ้านิมิตก็เมานิมิตหลงนิมิตไปก็ใส่บ่ได้แล้วก็ว่านิมิตเห็นนั่นเห็นนี่เห็นสมบัตินั่นนี่พากันไปขุดเป็นบ้าอะไรก็มี ฉันจะไปสนใจเพราะว่าเราปฏิบัติเพื่ออย่างเพื่อละเพื่อทิ้งเพื่อปล่อยเพื่อวาง บ่ได้ปฏิบัติเพื่อว่าให้ได้นั่นได้นี่ แม้แต่ความสงบยังไม่อยากได้เลยหลับ มันนั่นสิเป็นของมันเองดอก ถ้ายังอยากอยากสงบอยากเห็นอยากรู้ไม่สงบไม่เห็นไม่รู้ ฉะนั้นว่างลงอยู่ในปัจจุบัน ลมเข้า พุทลมออกโทอยู่แค่นี้ สติระลึกถึงคำบริกรรม สัมปชัญญะความรู้สึกตัวนี่ลมเข้ากับออกนี่เอง ผู้ใดมาคำบริกรรมแบบใด บ่มี ว่าสิกำหนดมันนี่แล้วแล้วแต่เอาอะไรทั้งนั้น นี่บ่ได้ผูกขาด บ่ได้ผูกขาดเอาเลยเอาตามถนัดคำบริกรรมได้ทั้งนั้น หลายๆอย่างที่ถามเขามาเกี่ยวกับว่านี่คืออาการอะไรนั่นนี่นะก็คือให้หายสงสัยซะว่ามันเป็นแค่ปีติ เป็นอาการหนึ่งหรือเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งที่กังวลอยู่ อยากรู้ ส่วนมากที่กังวลอยู่คือกลัว ย่าน ย่านเจ้าของเป็นนั่นเป็นนี่หรือว่าเขาว่าภาวนาเราเป็นบ้าหรือสิเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ย่านไปเลยแบบนี้ นั่นเป็นธรรมดาเป็นแค่เครื่องผ่าน เป็นแค่เครื่องผ่านนั่นเอง ขอให้ผ่านตัวนี้ไปสักกันเถอะทำไปเรื่อยๆทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินทำเป็นดุจญาณเท่านั้นแหละ ทุกๆคนกัน พวกเฮาอยู่ในนี่ อารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่จะหลับพยายามทำให้มันชินเลย ความรู้สึกสุดท้ายหรือความคิดสุดท้ายในการที่จะหลับ ทุกๆคนกลับไปนี่ก็คือว่าให้ไหว้พระ อย่างนั้นก็ว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ มอบกายถวายชีวิตไปกับเพิ่นขอศีลแล้วนะขอคือสมาทานด้วยตัวเองตั้งจิตเจตนาด้วยตัวเอง กราบพระอรหังสัมมาพุทธังสรณังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอนหรือหกโมงเช้า จึงเลิกกันก็ว่าไป นั่นแหละ ที่นี่ก็ ขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือที่กล่าวคำสั้นๆว่าอิมาหังภควาอัตภวังตุมะกังปริยตานิจบ ว่าจังซี่ก็ได้ ทีนี้ก็พยายาม ก็คือว่าเอาประสบการณ์จริงของตัวของเองในการทำมาหากินดำเนินชีวิตของตัวของเองมาพิจารณาเบิ่ง ระหว่างสุขระหว่างทุกข์อันใดมันมีมากกว่ากัน ระหว่างความได้ดังใจกับบ่ได้ดังใจอันใดมีมากกว่ากัน ทีนี้ก็มาเปรียบเทียบเสียว่าเนี่ย แม่นสิได้ดังใจหรือบ่ได้ดังใจทุกคนเกิดมาก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ดีนะ สุดท้ายแล้วมันป่วยหรือบ่ป่วยก็ตายหมด สัตว์ทั้งหลายเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นอยู่แล้ว แล้วเฮาสิมาพะวงพะวังหรือว่ามาแสวงหาปรารถนาสิ่งอันใดอีก ก็ในว่าแม้การเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์พิจารณาเข้าไปเข้าไป ให้มันเกิดความเบื่อหน่ายคลายอยากเกิดคลายความปรารถนา บ่ต้องว่ากำหนัดล่ะคลายความปรารถนาอยากเป็นหยังก็ตามมันดอกเป็นหยังก็ทุกข์แมงคือเก่านะนี่ให้สูนสูนในกิเลสคักๆเลย เป็นหยังก็ทุกข์แมงคือเก่าเป็นเศรษฐีสิเป็นเทวดาก็ทุกข์คือเก่าล่ะ เทวดาทั้งทุกข์เทวดานี่สูญบ่ได้เลยสิบอกให้ เออเพราะว่าเป็นเทวดามันสบายบ่เทวดานี่สูญบ่ได้เด้อสูญคือไม่ลงนรกทันทีเทวดานั่นน่ะ เป็นหยังเวลาคนลบดูดูถูกเทวดาทั้งหลายก้าวประมาทของเขาจังซั่นจังซี่เขาคือว่าลงมาหักข้อโลดหักข้อได้จังไดสูญบ่ได้ เออสูญคือใหม่ลงนรกเลยทันทีเลย จังว่าเทวดาสูญบ่ได้ ว่าหลายๆคนคือวันนี้เฮาก็มาพิจารณาว่าเออ ตายยังไงก็สั่งเถอะกูไปนิพพานอย่างเดียวบ่ขอเกิดอีกคือเป็นหยังก็ตามบ่เอา ให้คิดอยู่ซ้ำนี้แล้วก็นอนไปภาวนาไป ตั้งอารมณ์จิตไว้นี่แหละเจตนาหังภิกขเวหมายถึงว่าเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรม เฮาใส่ตัวนี้ ตั้งไปใส่ตั้งไปนิพพานนั่นเองบ่ขอเกิดอีกนะไปทั้งสัตว์แล้วก็ภาวนาไปจนหลับ หลังจากตื่นขึ้นมาแล้วเป็นมือใหม่แล้วมัน อารมณ์คิดแรกความรู้สึกแรกที่เราตื่นขึ้นจากที่นอน ผู้ใดท่านภาวนาก็ภาวนาไว้ผู้ใด ท่านพิจารณาเรื่อง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพิจารณาเลยแล้วก็ไปสรุปลงของเก่าว่าตายยังไงไปนิพพานอย่างนั้นคือเก่า ใจว่าใช้คำใด เออ นั่นแหละ จะสิมาเกิดนำกันอีกอยู่บ่คงหนุ่มมัน เป็นจั่งซั้นตัวเออ เออ ฉะนั้นว่างมาลงวัตถุสิ่งทุกอย่างนั่นแหละว่างบ่ปรารถนาใดอีกครับ บ่ต้องไปปรารถนาอิหยังอีก ให้ทุกคนเฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินมันก็หมุนเข้ามาเองของมันดอกเอาพ่อเมื่อ
สาธุ